โอเคสวัสดีครับทุกคนฮะกลับมาต่อกับTomb Raider นะฮะเอาจริงๆนะผมเพิ่งมาย้อนดูคลิปตัวเองหลายๆคลิปแล้วเพิ่งมาสังเกตว่าเอ้า กูเรียกชื่อเกมนี้ผิดมาโดยตลอดเลยเหรอผมเรียก Tomb Raider Raider ตลอดจริงๆมันอ่านว่า Tomb Raider นะฮะโอ้โหอ่านผิดมา10 part <laughs> โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเข้าแคมป์แป๊บหนึ่งเนาะมาอัพลงอัพนู่น
泣いても俺は生き返らない。
ร้องไห้ต่อไปก็ไม่ทำให้ฉันฟื้นคืนมา
ロスならきっとそう言う
ถ้าเป็นลอสแล้วก็น่าจะพูดอย่างนั้นแน่นอนแต่มันก็ยากที่จะเชื่อ
信じられない。もう父さんと母さんの話も聞けないなんて、
ที่เราจะไม่สามารถฟังเรื่องราวของพ่อกับแม่ได้อีกแล้ว
一緒に山も登れないなんて。
ไม่สามารถไปปีนเขาด้วยกันได้อีกแล้ว
私が殺されればよかったの。
คนอย่างฉันมันควรจะตายไปได้สักก็ดี
でもそうはならなかった。
แต่ว่ามันไม่เป็นแบบนั้น
私はこうして生きてる。
ฉันก็ยังมีชีวิตอยู่
少なくとも当面は
แต่อย่างน้อยสิ่งที่เรารู้ก็คือ
船や飛行機じゃこの島から出られない。
ทั้งเรือแล้วก็เครื่องบินไม่สามารถออกจากเกาะนี้ได้เรื่องนั้นมันไม่ผิดแน่
それは間違いない。卑弥呼とあの寺院に謎を解く鍵がある。
จะต้องมีกุญแจไขปริศนาอยู่ที่วัดนั่นกับฮิมิโกะ
とかしないと。
เราต้องทำอะไรสักอย่าง
私が何とかしなきゃ。
ฉันจะต้องทำอะไรบางอย่าง ไม่เอานะฮันนี่อย่าโทษตัวเองเลยนะ คือแบบลอสเขาก็แบบว่า นั่นแหละเขาทำตามหน้าที่เขา แต่อ้าว เราอัพอะไรได้บ้างอะ shotgun ครับผม มาอัปเกรดโอ้โหดกว่าเดิมตอนนี้ อย่าบอกนะว่ายิงรัวๆเอ้ย แต่เราไม่สามารถโอเค อัพอะไรไม่ได้เลยกับว่าจะมาอัพอะไรซะหน่อย โอเคครับผมกลับไปหาพวกแซมกันดีกว่าฮะ เรามาดูว่าอยู่ที่ไหนกันทุกคน ตรงนู้นเนาะ โอเคไปสวยฮะ กลับไปหาทุกคนก่อน สแกนดูซินี่เป็นไงเราหยิบมาฟาร์มครับผม อุ๊ย เห็นของ หลังจากที่เราอัพ skill แบบว่ามองของได้นี่แบบหาของง่ายขึ้นเยอะบอกเลยฮะตอนนี้ โอ้งี้ก็ต้องแบบ ฟาร์มก่อนเปล่าวะฮะหาของว่ะ เฮ้ยเจออีกแล้วตรงนี้มา ขอบคุณเอาไม่ใช่ ไอ้นี่กล่องดูของว่ะ
この中国製の短剣は相当古いものね。
มาครับ ดาบสั้น
父さんのコレクションに似たのがあったけど、
เหมือนคอลเลคชันของพ่อเลย
あれは紀元前854年のものだった。
อ๋อนั่นเป็นของปีแบบต้นศตวรรษที่854โอ้เจอ800ถูกแล้ว854นะฮะเป็นมีดสั้นของทำมาจาก Made in China ว่ะเอ้ยใช้ได้นะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยเหมือนคอลเลกชันของคุณพ่อ มา เราสำรวจอุ้ยเจออีกแล้ว สุดยอดเลยจ้า เก็บมายังโหดเลย น้องกระต่ายเราไม่ยุ่งกับน้องกระต่ายแล้วกันเนาะ ไป ข้างบนไม่อุ้ยจะมีตรงนี้มีเห็ดครับผม อ่ะโอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้วมั้งกลับไปหาเพื่อนๆกันดีกว่า นี่ครับ อยู่ไหนกันเนี่ยทุกคน ดูฮันนี่แบบตั้งการ์ดรอจะยิงตลอดเลยตอนนี้ฮะ โอ้โหเอาวะเจอหรือเปล่า ไม่มันมืดเกินไป มองไม่ค่อยเห็นเลย อยู่ที่นี่จริงหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นไปบนต้นไม้แล้วรอจนกว่าจะจบดีกว่าไหม เอ้าหมาป่า เฮ้ย เฮ้ยรีบออกมาสักทีดิ ฮะ ซ่อนไปก็เปล่าประโยชน์เอ้า ยังไงพวกแกก็เจอหมาป่าเจออยู่ดี อะไรวะ รีบๆออกมาอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวสแกนดิสแกน โอ้ สุดยอดเลยจ้ะ เราก็ต้องแบบเล่นงานทุกคน ให้สิ้นซาก ใช่หรือเปล่า นั่นแหละยิงไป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 ยังไงครับยังไงฮะ ยิงเข้าหัวหรือเปล่ามานี่ดิมานี่ดิหมามาหมามาเหรอฮะพวกมึงเลี้ยงหมาป่ากันเหรอฮะยังไงวะ ยังไงตรงนู้นตรงนู้นมันไกลมาก เฮ้ยเจอมันมานี่แล้วเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ครับ ทำไมมันดังจังวะเสียงดังมากปึ๊บเอาจะโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวปืนสายปืนสายมากเลยปืนสายปืนสายปืนสาย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ย น้องหมาน้องหมาน้องหมาเหรอน้องหมาเหรอครับน้องหมาเหรอครับฮะยังไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเอาเอาเฮ้ยเอาหมาอยู่ไหนหมาหมาไอ้ห่าเอ้ยเอ้ยจะ ดีก่อนดีก่อนเอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยยังไงวะยังเอ้ยจุเฮ้ยจุเฮ้ยโอ้ยหมามาอีกแล้วอะไรวะเฮ้ยไอ้ห่าเอ้ยจ้ะฮึบยะ ฮึบไอ้จ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเอ้ยจ้ะฮึบปะตุ้มไประเบิดระเบิดตุ้มระเบิดตุ้ม ระเบิดโอ้โหโอ้โหระเบิดตุ้มระเบิดตุ้มไป ยังโหดเอาว่ะเกี้ยงเกี้ยงหรือเปล่าเกี้ยงเกา เกี้ยงเกาหรือเปล่าครับ เก็บของเก็บของให้หมดเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันดังจังวะให้เสียงเดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคไปก่อนแล้วกันเนาะ เก็บว่าอะไรเฮ้ย ตุ้มไประเบิดตุ้ม ยังอีกเหรอครับยังอีกเหรอครับฮะ ยังเหรอยังเหรอเอ้ยโจเอากดผิด เอ้ย มันต้องยิงอย่างนี้ โอเค เราว่าเราไปใกล้ๆดีกว่าครับเอา shotgun ไปเป่ามัน shotgun สุดยอดของเรา โหดๆสแกนทุกคนอยู่ที่ไหนก่อนฮะเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนกิ้งไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆมานี่ดิมานี่ดิยังไงวะยังไงวะยังไงวะฮะยังไงวะยังไงวะฮะยังไงวะฮะอยู่ไหนอีกอยู่ไหนหมดยัง หมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหมครับเอาดีๆ โอเคฟาร์มของก่อนสิก่อนไปต่อ โอ้ยเพียบเลยครับ หั่นเนื้อเอาเนื้อมา เอาเนื้อมาให้หมดเอาของมาบ้าเอ้ยเมื่อกี้ไปเพิ่มเสียงเดสก์ท็อปก็เลยโอ้โหเสียงโคตรดังเลยว่าแปลกๆโอเคทุกคนอยู่บนบ้านหรือเปล่า เฮ้ยที่นี่มันโอ้โหเจอของ เอาแล้วเดี๋ยวนะทุกคนเดินมานี่ทำไมไม่เจอพวกนั้นนะแปลกจังเรามาถูกทางใช่ไหมโอเคครับอ่านบันทึกก่อน เราผู้พิทักษ์พายุเอ๋ย วันนี้พวกเราน่ะพวกเรายืนบนอยู่ประตูอะไรสักอย่างอ่านไม่ออกการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เป้าหมายของเราคือทั่วทั้งประเทศตอนนี้เรือของศัตรูก็ใกล้เข้ามาอย่างยามะไทโคคือที่เรารัก ก็น่าจะเป็นผู้ลุกลานคนสุดท้ายแล้วนะ ความโกรธเกรี้ยวของราชินีพระอาทิตย์ผู้ยิ่งใหญ่นั้น ได้เรียกพายุลูกใหญ่ และเราก็จะขึ้นสายลมนั่น แล้วก็จะจัดการศัตรูให้ราบคาบ แต่ว่า หลังจากการต่อสู้นี้ เราก็จะไม่หยุดที่จะโจมตีต่อไป แสงของราชินีของเราจะก้าวข้ามผ่านมหาสมุทรส่งมาถึงทวีปที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็จะเปิดม่านสู่ยุคใหม่
邪馬台国の民は女王の慈愛を受け、
ชาวยามะไทโคทุกคนจะได้รับความเมตตาจากราชินี
我らにあだなす者たちは
และพวกที่ต่อต้านพวกเราก็จะถูกไฟนรกแห่งความโกรธแผดเผา
怒りの業火に焼かれるだろう。
โอ้นี่มันบันทึกโบราณที่เราไม่ได้เจอมานานแล้วนะเนี่ยคือตอนนี้ยามะไทโคคือก็มุ่งที่จะไปแบบลุกลานคนอื่นว่ะเฮ้ยโอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับหลังจากที่ถูก spy แบบลอบเข้ามาในเมืองฮะตอนนี้ถึงคราวที่เขาจะเคลื่อนทัพไปบุกเองบ้างนะฮะเรียกได้ว่าประกาศสงครามกับที่อื่นแบบเต็มรูปแบบเลยฮะตอนนี้ฮะบุกพลไปตีทวีปอื่นเลย ทุกคนไปไหนกันนะทุกคนเฮ้ยทำไมที่นี่มันอันตรายเหลือเกินอ่ะอุ้ยเจอของเจอเอ้ยไม่ได้ว่ะมันต้องลองมางี้ มาฮันนี่
物音がしたか。
เฮ้ยมีเสียงหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว
こっちの方か。
เฮ้ยทางนี้เหรอ ทำไมไม่มีซับขึ้นเลยครับเฮ้ย มันมีคนบอกได้ยินเสียงจากตรงนี้เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอาเดี๋ยว เฮ้ยอย่างนี้มันก็ต้องทำการ จัดการแบบเงียบๆดีครับใช่ป่ะ มานี่เดินมาเล็งหัวเล็งหัว ยังไงครับยังไงครับเล็งหัวปุ๊บ1 2อึบจะอุ้ย จะอะไป มานี่ดิ1 2เอ้ยเอิบอะไรกันเนี่ยโหเดี๋ยวกำลังจะยิงแบบเนียนๆไม่ได้เหรอ ฮึบ โอเคจัดไป จังหมาหมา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 หมาหมาหมามาหมามาโอ้โอ้เฮ้ยอะไรกูติดอะไรเนี่ยโอ้ยหูยจังหวะนรกมากจังหวะนรกมากจังหวะนรกหมาอยู่ไหนวะหมาอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยมืดอะไรกูติดอะไรเนี่ยโอ้โหจังหวะนรกมากหมาอยู่ไหนอยู่จะ หมามาหมามาหมามา หมามา หมามาหมาจะ ไอหมาไอหมา จะ ยิงแม่งหมาจะไม่ตายกับหมา หมามึงอึดเหลือเกินเอาเจอเฮ้ยกูยังสู้กับหมาไม่จบอีกก็ได้ไอห่าเอ้ยไอหมาไปจอดไอจ้าไม่โดน เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า จ้าจ้า ฮะ อะไรวะเมื่อกี้นี้ฮะมันเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้โห ตอนทำภารกิจที่วัดอะฉันเห็นน่ะ นั่นแหละที่นั่นแหละมีแต่ศพของทหารเต็มไปหมดเลยแล้วก็มียักษ์ด้วยมียักษ์ด้วยมียักษ์ด้วยนั่นแหละตุ้มตุ้ม ยังอีกเหรอยังอีกเหรอฮะตุ้มไปเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บยังไงหมามาหมาหมามาหมามาดิมามามายังไงฮะ ใครก็ได้ช่วยทีกูไม่ฟังพวกมึงแล้วฮะกูรำคาญพวกมึงมากยังไงครับ ยิงให้หมดยิงให้หมดยังไงครับยังไงจบยังโอ้ยห่าเมื่อกี้มันบ้ามาก เจอหมา ไอตัวแสบเลยไอหมาป่าเนี่ยฮะโอ้โห ไม่ฟงไม่ฟังแม่งเลย <laughs> ยังแสบ โอเคอุ้ยมีอาวุธด้วยแจ่มเลยครับเอาเต็มอีกโอ้โหให้ตายเถอะ ไปตรงนู้นขึ้นไปได้ ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวนะ มีให้ทำมันก็ต้องไอ้นี่ปะวะ เข้าไปข้างในครับ ไปฟาร์มของหรือเปล่าล่ะครับฮะ อาจจะ อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว มันเป็นทางอะไรก็ไม่รู้โอเคเดี๋ยว ค่อยไปแล้วกันเนาะ ขึ้นไปนี่ก่อน อุ้ยตรงนู้นมีของให้ด้วยครับ สุดยอดเลย แล้วฮะนู้นอะไรวะนะ มีอุ้ยเจอของ โอ้
古代中国の探検。
ดาบสั้น
多分紀元100年前後のものね。
ของจีนอีกแล้วเหรอโอ้โห สุดยอดเลยครับ แม่ โอเค เจอแต่ของจีนทั้งนั้นเลยว่าดาบสั้น Made in China อีกแล้วลงมาเก็บของตรงนี้ก่อนแล้วก็ใช้ธนูไฟในการ เป็นไงสุดยอด เรียบร้อย อิ่มอิ่มครับผมดึงเชือกสิ ดึงเชือกให้มันพังลงมาฮันนี่ มันต้องอย่างนั้นปะวะฮะ เอ้ย เอาว่าขึ้นไปรับของล้ำค่ากันดีกว่า เฮ้บ จะอะไม่เห็นมีอะไรวะเดี๋ยว หอกระโดดขึ้นไปปึ๊บ ขึ้นมานี่อ๋อแล้วก็ยิงเชือก ปึ๊บ มัดตังนี้ เราขึ้นไต่ไปข้างบน อ๋อฮะมีกล่องอยู่ตรงนู้นนะฮะ ลงตรงนี้แล้วก็เกาะจง อ้าว กระโดดขึ้นไปแล้วก็เกาะ นั่นแหละเยี่ยม ก่อนที่เราจะไปลุยต่อขอฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับฟาร์มก่อนนะฮะ แล้วก็อยากให้มันเช้ากว่านี้ด้วยถ้าเช้ากว่านี้ก็จะดีมากเลย แต่ดูเหมือนจะเริ่มเช้านะเพราะตอนสู้กับหมาคือแบบมันเหี้ยมมากครับผมทุกอย่างมันมืดไปหมด หมาแม่งก็ตัวดำ เราก็เลยพ่ายแพ้ ถ้าเช้าป่ะนี้โอ้โหผมแบบไม่อ้าว ฮะอะไรเนี่ยมาได้เปิดดีๆสักทีตรงนี้โอ้โห ที่เกิดเรื่องเลยตรงนี้ ขอของดีๆนะครับเอ้ยแจ๋วเลยเยี่ยม มา เอาว่ะสุดยอดเลยครับ จุดไฟมืดเหลือเกินครับ จุดไฟก่อน มีอะไรอีกไหมอ่ะ มีแค่นี้หรอโอ้ยตายแล้ว โอเคครับไปลุยเข้าไปข้างในต่อ จริงๆมันมีบทสนทนาที่แบบว่า ไอ้ที่มันจะคุยก่อนกันก่อนหน้านี้นะแต่แบบไม่ไหวอะฆ่าแม่งเลย <laughs> หมั่นไส้หมั่นไส้ ไป ทุกคน ตอนที่แซมจากไปบอกรู้ใช่ไหมว่าเราอยู่ที่ไหนอะตอนนี้ไม่รู้แล้วแซม ตอนนี้ไม่รู้แล้ว พวกมึงไปไหนกันเนี่ยเพื่อนฮะ โอ้โหเฮ้ย อะไฟติดอยู่ แสดงว่ามีคนผ่านมาแถวนี้ มันใช่เหรอวะตรงเนี้ยฮะ อะไรอีกวะเนี่ยเราเจออะไรอีกเฮ้ย มี puzzle ให้เล่น โอเค
狼。
หมาป่า
森にいたのと同じね。
เหมือนกับผู้ที่อยู่ที่ป่าเลย
これ飼ってるってこと？
แสดงว่ามันเลี้ยงอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอก็น่าจะใช่แหละครับ มันเลี้ยงหมาป่าไว้ที่นี่แล้วก็เชื่องซะด้วย แต่ก่อนอ๋อกูเพิ่งเห็น เฮ้ยยิงได้เปล่าอ่ะยิงได้เลยไหมอ่ะถ้าแบบยิง เรียบร้อยเก็บเลยฮะเก็บเลยแล้วก่อนที่มันจะสร้างความแบบ ปัญหาให้กับเราก่อนที่มันจะสร้างปัญหาให้กับเราเก็บทีละตัวโทษทีนะ อาจจะดูโหดร้ายแต่ฉันไม่อยากโดนพวกแกกัดตายนะเพื่อนเสร็จไปอีกหนึ่ง ไงเพื่อน ทุกคนไปกันหมดแล้วนะนายจะได้ไม่ต้องทรมาน หนึ่งการโจมตีก็พอเอ้ายังไม่หมดอีกเหรอยังเหลืออีกตัวหนึ่งโอเคตามเพื่อนๆไปเนาะ ไม่ทรมานไม่ทรมาน อ่ะโอเคเดี๋ยวยิงกวางก่อนละกัน มา ดึงมานี่แล้วก็ แกว่งไปเหรอ อ๋อแกว่งเป็นราวแกว่งเป็นราวครับแล้วก็ฮึบกระโดดไปเกาะอึ๊บมาว่า perfect นี่มันได้ timing นี่ว่า โอเคมีอะไรวะเนี่ยกงเกงกงเกง อ๋อ เยี่ยมเลยครับขอบคุณมากครับผม จุดไฟ นั่นเป็นภาพฮิมิโกะหรือเปล่าตรงฝาผนังนั่น ทำไมมันดูหลอนๆวะฮะ มันไม่มีเขียนจิตรกรแบบผสมสีที่ดีกว่านี้แล้วเหรอครับฮะ อีกที ดีมากโอ้โหบอกเลย มันจะทำให้แบบ shotgun ของผมนี่แบบว่าโหดขั้นเทพยิ่งมากกว่าเดิม โอเคไปเฮ้ยเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยดีนะจับไว้ก่อน ฉันจำได้ฉันจำได้ โอเคครับอ่ะฮะเดี๋ยว โอเคลงมานี่ เข้าไปข้างใน นี่มันทางผ่านอะไรครับเนี่ยฮะ อย่าบอกนะว่าทุกคนผ่านเข้ามาทางเนี้ยฮะ อุ้ยดูตรงนู้นดิมีโครงกระดูกด้วยซ้ายมือ โอเคครับเข้ามาก่อน ทุกคนอยู่ที่ไหนอะ เอ้ยไอ้มีค้างคาวด้วยไม่เอานะไม่เอานะ ดีๆนะ ทางนี้มาดูทางนี้ก่อนเลยฮะ ซ้ายมือ ผมเห็นอะไรบางอย่าง มันมี กูเข้ามาทำไมวะเนี่ยฮะเดี๋ยวโอ้โห บ้าบอ เมื่อกี้แค่แบบทางดักควายเฉยฮะไม่มีอะไรฮะไป อุ้ยออกจากถ้ำแล้วขอบคุณมาก เจอแสงสว่างสักที โอ้สุดยอด อ่ะเอ้ากูออกมาทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวฮึ ส่วนไหนวะเนี่ยส่วนไหนของเกาะเนี่ย ลงไปทางนู้นได้ ดูลาดราวก่อนครับ เอ๊ะเราไม่เคยมาใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเคยมาวะ ทางนู้น น่าจะเป็นที่เราเคยถล่มแล้ว ข้างบนนู้นเอ๊ะจำไม่ได้เลยแฮะโอเคลงไปก่อนโอ้อุ้ยเมื่อกี้นี้ แอนิเมชันมันช้าลาล่า
アレックス、
อเล็กซ์
繋がらないから心配してたの。
กำลังเป็นห่วงอยู่เลยเพราะติดต่อไม่ได้เลย
今海岸に着いた。
ตอนนี้ถึงที่ชายหาดแล้วตอนนี้เรือดำน้ำมันพังไปแล้วอ่ะ
巨大艇はすっかり壊れてる。ちゃんとした工具がないと修理できなそうだ。
ถ้าไม่มีอุปกรณ์ดีๆไม่น่าจะซ่อมได้
君の助けが欲しい。
อยากให้เธอไปช่วย
すぐ行くから、
จะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
それまで頑張って。
ララも気をつけて。
รอจนกว่าจะไปถึงนะลาล่าก็ระวังตัวด้วยนะ โอเคเยี่ยมเลย ทุกคนกำลังจะไปไม่ใช่สิบอกว่ากำลังซ่อมไม่ดีกันอยู่เรือดำน้ำนะฮะ ไม่ใช่เรือตอร์ปิโดดิ โอเคไปปุ๊บปึ๊บนั่นแหละโดดสวยครับผม อ๋อทางนี้ที่ ลุงไงลุงกลิมเขาตุยที่นี่ครับ โอเคเราไปไหนต่อได้บ้างอะ เราต้องไปฝั่งนู้นเนาะโหไกลมากไปตายไปก่อนครับ จุดตรงนู้นจุด checkpoint ของเรา โอ้นี่ก็เป็นสถานที่ที่น่าคิดถึงนะฮะ ฟาร์มกันอย่างเมามันเลยตอนนั้น โอเค เฮ้ยกระเช้านี้ไม่เคยมาเนี่ย มันลงไปข้างล่างอะกระเช้านี้ เฮ้ย ดูก่อนไปไหนวะเนี่ยอ๋อลงไปนู่น เราก็น่าจะเกาะเจ้าอ๋อโอเคนั่งกระเช้าไปครับกระเช้าฟรีไม่เสียตังค์ เอ้ยเอาว่ะ นั่งกระเช้าชมเอา สายกล้องดูอะไรไม่ได้เลย <laughs> เอาโอเคไปฮะ เฮ้ย ซูมเอาออกด้วยโอ้โห
ララ、聞こえる？
ลาล่าได้ยินไหมกำลังจะมาใช่ไหม
来てくれるんでしょ？今向かってる。
กำลังจะไป
ねえサム、聞いて。
นี่แซมฟังนะ
どうしたの？
เกิดอะไรขึ้นหรอ
この島から脱出できないのに
การที่เราไม่สามารถออกจากเกาะนี้ได้อะมันมีเหตุผลอยู่สาเหตุก็คือ
理由がある。その原因はあの寺院の中にある。
น่าจะอยู่ในวัดนั่น
本当に？
จริงหรือเปล่าเนี่ย
うん。
อือมือ
このことはみんなには黙って。
เรื่องนี้ช่วยเก็บเงียบไว้ก่อนนะ
船の修理は手伝うけど、
ฉันจะช่วยซ่อมเรือด้วยนะแต่ถ้าเสร็จแล้วจะให้เข้ามาที่ในเกาะ
直ったら内陸へ向かう。ララ、本気なの？
ลาล่าเอาจริงใช่ไหม
それしか方法はないの。
มีแต่วิธีนั้นเท่านั้นเข้าใจแล้วล่ะ
わかった。気をつけてね。
ระวังตัวด้วยนะ โอเคเราต้องเงียบเรื่องของแผนของเราไว้ก่อนเนาะ เพราะถ้าบอกทุกคนเดี๋ยวทุกคนแม่งหาว่าเราบ้าอีกเพราะว่าถ้าซ่อมเรือเสร็จแล้วทุกคนก็แบบอยากจะออกไปจากเกาะเลยไงแต่คือมันออกจากเกาะไม่ได้ทุกคนมันต้องหาสาเหตุก่อนแล้วค่อยออกไปนั่งเรือไปเดี๋ยวก็โดนพายุซัดเข้ามาในเกาะอีกอะ โอเค อันนี้มันโซนใหม่เลยนะเนี่ย ไม่เคยเจอตรงนี้มาก่อนเลย โอเคจะอะไรอะเอ้า ทำไมล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆก็หยุดชะงัก หรือว่าเขาจับได้ว่าเราไม่จ่ายตังค์เหรอครับหือ อ่ะโอเคตรงนู้นหรือเปล่า ยิงเสาไปนู่นนะฮะโอเค ยิงธนูยิงเสาอะไรวะยิงธนูไปเสานู่น โอเคแล้วก็มัดตรงนี้เราก็โหนไปชูแวบ นั่นแหละครับ มีกระสุนปืนด้วยขอบคุณอ่ะเก็บได้แค่นี้เหรอ โอเค แล้วไปไหนต่อขึ้นนี่เหรอน่าจะใช่ นี่ไง อ๋อโถสัญชาตญาณมันบอก มีกระดูกงูอยู่ตรงนี้ปิดจะอะไรวะ เฮ้ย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  ไม่ โดนตีมาแบบนี้ได้บูแหลกลานแน่นอนครับ เฮ้ย cutscene ว่ะ เยี่ยมเลย ฉันเพาะไม่ใช่
静かすぎる。
เงียบเกินไปแล้วกับดักหรือเปล่า หือนั่นดิฮันนี่ระวังตัวด้วยนะ บอกใครบอกกูเนี่ยเอ้ยมันมาแล้วมันเป็นกับดักเอ้ยจ้าเฉาเบื่อใจยังไงครับยังไงครับเนี่ยเอ้ยโอ้โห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 ไประเบิดโอ้โหโอ้โหเฮ้ยหนีออกมาไม่ทันครับผมหนีออกมาไม่ทัน มันลงมาเรื่อยๆมันลงมาเรื่อยๆมันลงมาเรื่อยๆแบบนี้ก็ยิงดีครับยังไงครับขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีก โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงไป เอากูยิงไม่ได้เหรอเรียบร้อย ล่วงแล้วล่วงแล้วเจ้าปึ๊บปึ๊บเอายิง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 แม่งเลยระเบิดระเบิดให้หมดระเบิดให้หมดระเบิดระเบิดไประเบิดไปฮะจะเอา ปับเอากูยิงไม่ได้เหรอเอากระสุนหมดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวยิงกระสุนระเบิดไม่ได้ชิบหายแล้วแม่งปามาแล้วแม่งปาระเบิดไฟมามันปาระเบิดไฟมาเจ้าปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยยังไงโผล่หัวขึ้นมาพี่โผล่หัวขึ้นมาโผล่ขึ้นมาดิวะแน่จริงโผล่ขึ้นมา ฮึบ โอเคกระสุนระเบิดกูไปไหนหมดวะฮะ ยิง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 มันปาระเบิดมาอีกแล้วมันปาระเบิดมันปาระเบิดมามันปาระเบิดมามันมาอีกแล้วมันมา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 ยังไงครับทำไมครับเจอปืนเจอปืนซูมเจอปืนซูมไอ้จ้ะเฮ้ยเอ้ยจ้ะปับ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 ไอ้จ้ะอะจ้ะ โอเคเรากระสุนหมด กระสุนกูไปไหนหมดกระสุนกูไปไหนหมดเดี๋ยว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 เลยเดี๋ยวเลยครับเดี๋ยวเลยมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยบังบังจะเฮ้ยเฮ้ยชุบเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงครับเฮ้ยหลบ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 ก็เฮ้ยยังไงครับเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะ เอาว่ะมาเก็บกระสุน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  ยังไงครับมานี่มาโอ้เฮ้ย มีของหนัก มีของหนักเฉย เฮ้ยไม่เอานะโอ้ยหลบก่อนฮันนี่โอ้เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่นะไม่เชือกสลิงขาดอ้าวของยังเก็บไม่หมดเลยทำจริง เอาแล้วเอาเฮ้ยไปไหนอะอาจารย์โอ้ยหลุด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  เฮ้ยแก้แค้นให้กับพวกพ้อง เฮ้ยเดี๋ยวเตรียมใจหาอะไรเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปบนฮันนี่ขึ้นไปบนก่อนขึ้นไปข้างบน เจออะไรให้ทำอะไรให้ทำอะไรเอ้ยช่วยเฮ้ยอ๋อโอ้โห มีแมปช่วยไว้ถามอะไรวะอย่าขอร้องมันจะพังอย่าเพื่อนมันก็บอกว่าอย่าแต่ไม่นะ จัดการผู้หญิงซะจัดการผู้หญิงบ้าอะไรล่ะยิงกันเองแล้วพวกมึงอะ ไอ้นั่นมันบ้าแล้ว เอ้ยจ้า มาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งไปวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนโอ้ ฮึบจ้าไอ้สวยงามแล้วก็ ยังไงครับ มันยิงไปไหนอุ้ยเฮ้ย ขึ้นไปเร็วฮันดี้จะตกแล้วโอ้โห กระสุนเราก็แทบจะไม่มีแล้วตอนนี้ใช้หมดเกลี้ยง เอ้ย อยากจะเติมมากครับต่อโอ้ยโอ้โหสมบุกสมบันมากเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไปไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงครับ ลงนี่แล้วอ้ายโอ้โหหนักหนาสาหัสเหลือเกินโอ้ยโอ้ไม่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 เดี๋ยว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 เกาะเชือกเอาว่าโหนหนีเลยตอนนี้ เอ้ยจะอะไรกด B ฮึบ โอ้โหไม่บอกไม่รู้นะครับเนี่ย มีปุ่มใหม่ๆมาแล้วกดฮะกดอะไรกด B เหรออาจจะอ้าวฮะ บ้าบอที่สุดอะไรกันเนี่ยฮะเมื่อกี้นี้ โอเคครับใจเย็นๆ ใจเย็นๆแล้วไงครับรอให้กดปุ่มมันขึ้นมาเหรอแล้วไงวะอ้าวอะ แล้วมึงไม่มีปุ่ม B บอกกูแล้ว กูจะไปรู้กับมึงไหมฮะกดตรงนี้เหรอแล้วก็มาชึบอ๋อกะเอง โอเคครับกะเอ้ยเจยลงเองด้วยโอเคเฮ้ยยิงเฮ้ยโอ้ยอ่ะเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเฮ้ยชึบโอเคกดปุ่ม B เอ้ยเอาเฮ้ยอาจะฮะกี่ทีดีครับวันนี้ฮะยังไงนี้ โอเค มามุมเดิมอีกแล้วโอเคครับช็อตการยิง กระโดดเกาะครับผมแล้วก็อ๋อเจ้าเฮ้ยเราไม่ต้องกด คนเรามันก็ต้องเกิดการเรียนรู้ป่าวะฮะ รู้แล้วยังเอ้ยเฮ้ยผิดพลาดเอ้ยเจ้า วันนี้เอาสักกี่ทีดีโอเครู้เรื่องมาสวยงามครับแล้วก็ปล่อยอีกใช่ไหม โอเคครับเจออีกแล้วยิงไปดีฮะยังไงอุ้ยมาแล้วผ่านสักทีครับผม กี่เทคก็ไม่รู้น่าจะเกิน10เทคได้ หนีรอดมาอย่างปลอดภัยถึงแม้จะตายไปหลายรอบแล้วก็เถอะ โอเคได้เวลากลับไปหาทุกคนโอ้ยนี่น่าจะเป็นทางลัดแน่เลย ทางลัดกลับหาทุกคนยังไงล่ะปึ๊บโอเคสวย
外れの道を選んじゃった。
ดูเหมือนจะเลือกเส้นทางพลาดซะแล้วสิเราโอเคนั้นเราก็รีบฮะเดี๋ยวอ๋อตัว แม่ไม่เห็นไม่เห็น มีที่ให้แทรก เจอทุกคนหรือยังหือ โอ้โหน่าจะอีกไกลเลยมั้งเนี่ยใช่ป่ะ โอเคอุ้ยตรงนู้นเหรอ ปึ๊บ
着いた。
ถึงแล้ว
みんなは
ทุกคนล่ะ
どこ？
อยู่ที่ไหนกันแต่ตอนนี้เก็บของก่อนหรือเปล่า เยี่ยมไป ทางนู้นหรือเปล่าข้างหน้านี้เอง ไปครับไปหาทุกคนกันคิดถึงทุกคนเหลือเกินมาสักไกลเลยนะเนี่ย เดี๋ยวแต่เดี๋ยวก่อนครับแวะไปเก็บของก่อนอุ้ยตรงนี้เดินมาได้ ว้าวเจอของจริงๆด้วยจ้ะเอ้ยเจอของจริงด้วยครับขอบคุณมากค่ะ ตรงนั้นมีหมูป่าเจ้าหมู ฉันขอยิงนายก่อนละกันนะเพื่อน เพื่อให้นายไม่ต้องมากวนฉันไล่ไปนู่นเลยไล่ไปนู่นนั่นแหละกิ้งไปเลยครับทุกคนอยู่ตรงนู้นเสียงสตาร์ทรถ กำลังซ่อมกันอยู่เลย แต่ก่อนอื่นขอ save ก่อนละกันเนาะมาเราต้องมาอัพอะไรก่อนครับนี่ได้ skill ใหม่ เยี่ยมเลย อ๋อเดี๋ยวนะ up อะไรดีเอ่ยหลบและเสียบนะฮะเราก็ทำให้ศัตรูเราสามารถ finish ศัตรูได้เยี่ยมเลยครับ shotgun ผมจะต้องโหดกว่าเดิมว่ะจัดไปโอ้โหสวยครับผม แล้วก็สุดท้ายฮันนี่เลอะมาทั้งภาคแล้วเราเอาตัวเอี่ยมๆบ้างครับ เลอะโคลนมาตลอดเลยหน้าเปื้อนโคลนตลอดไม่ได้เห็นหน้าสวยๆเลยครับ เป็นไง ไปใช้ได้แต่ก็ยังเปิดอยู่เหมือนเดิมครับอ่ะโอเคครับผมสำหรับ part นี้หยุดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะผมแล้วค่อยมาต่อกัน part หน้านะฮะบ๊ายบาย